อาวุธในการทำงานของหมาก็คือจมูกถูกปะ
Yeah.
กลิ่นใช่ไหมนี่เขาเจอแล้วได้ได้เสียง เร็วมากเลยนะซาร่าเนี่ย
ใช่ใช่
เออ อ่ามาเลยค่ะตามไปเลยตามไปเลยตามไปเลยนี่คุณผู้ชมคะเมื่อกี้ที่เห็นนั่นนะคะคือการฝึกค่ะฝึกหมาใหม่โดยการกระตุ้นใช่ไหม อะไรคะ
Yeah, but I want you outside because it's no point in him.
การ ฝึกขั้นเบสิก
Be, yeah, come out this time.
สำหรับสุนัขกู้ภัยนะคะคือเป้าหมายเนี่ยก็จะไปแอบอยู่ในบ้านเมื่อกี้ใช่ป่ะ
Stand at the doorway. Oh, okay. We want to do this one again.
Yeah, yeah, yeah.
โอเค
One more time.
อีกครั้งหนึ่ง one more time นะ one more time
Okay.
ตัว
Just a little bit out so the dog can stay at the outside.
อ่านี่นะคะเขาเนี่ยจะมีลูกบอลเนี่ยนะคะที่จะเป็นตัว เป็นของเล่นกระตุ้นหมาหมาคือซาฟารีอ่ะตามซาฟารีไปก่อนนะโอเคตามซาฟารีไปก่อน ซาฟารีจะไปหาเป้าหมายคือมนุษย์ที่มันจะต้องหานี่คือการฝึกขั้น basic ค่ะ ฝึกขั้น basic ไปเลยโอ้มันกระตือรือร้นมาก active มากกระตือรือร้นมากนี่เจอแล้วแล้วก็นั่งอืม โอเค โอเค โอ้ คุณหมูคะอ่ะนี่คือการฝึกอะไรคะ
คือเบื้องต้นนะฮะในการที่เขาเขาอยากจะค้นหาคนนะฮะจะเห็นว่าเป้าก็คือคน
อืม ค่ะ
คนก็คือ คนที่เขารู้จักดีเป็นมิตรนะฮะมีความปลอดภัยแล้วก็มี
อืม
ของเล่นอยู่ในตัวมีรางวัลอยู่ด้วย
ค่ะ
สมมติว่าเป้าเนี่ยมีแบงค์พันอยู่นะฮะแล้วก็ปล่อยจากจุดสตาร์ทเนี่ยเขาอยากได้เงินพันหนึ่งเขาก็วิ่งกันไปหา
อ๋อ
พอเสร็จแล้วเป้าก็ให้เงินเขาพันหนึ่งโอ้โหทีเนี้ยวิ่งวิ่งระเบิดเลย
ค่ะ นี่คือการฝึกขั้น basic สำหรับสุนัขกู้ภัยคุณผู้ชมคะ Pet Talk ของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับเรื่องการฝึกสุนัขกู้ภัยมาหลายครั้งแล้วอันนี้เขากำลังฝึกนะเดี๋ยวเราตามไปก่อนตามไปก่อนนี่เขาฝึกแล้วเขาไม่เขาเขา
A bit further.
work มากเลยนะคะอ่ะเขาเนี่ยคะกำลังฝึกค่ะโดยการมีการใช้สิ่งกระตุ้นสิ่งกระตุ้นสำหรับ หมาก็คือแบบของรางวัลของเล่นของเขานะไปละไปละอ่าไป
Okay, dog coming.
ก็เริ่มจากใกล้ๆไปไกล
เลย นี่ทำอะไรเออ ค่ะ
เริ่มจากใกล้ไปไกล
อ๋อ ทีทีแรกเนี่ยเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเริ่มจากให้วิ่งไปหาคนที่อยู่ในบ้าน
ใกล้ๆครับ
ตอนนี้นี่เป้ามาเริ่มไปไกลแล้วคุณผู้ชมต้องเข้าใจตรงกันนะเราทำเรื่องนี้มาหลายครั้งเป้าหมายของสุนัขกู้ภัยคือการหา
Safari. Safari.
มนุษย์
Good boy.
มนุษย์ที่ประสบภัยพิบัติตอนนี้นะคะซาฟารีกำลังวิ่งอ่ะกำลังวิ่งหาเป้าหมายของเขาค่ะเขายังเขา ฝึกมานานอย่างซาฟารีเนี่ย
ไม่นานฮะไม่นานไม่นาน
อ๋อเพิ่งฝึกไม่นาน เพราะฉะนั้นอาจจะใช้เวลาใช่ไหมแต่เขาสุนัขกู้ภัยของเราเนี่ยคือเขาจะรู้ทุกครั้งว่าเป้าหมายเขาคือคนใช่ไหมมนุษย์ที่อาจจะกำลังประสบภัยพิบัติ อาจจะกำลังติดอยู่ที่ซากโคลนถล่มประสบภัยสึนามิใช่ไหมหรือว่าติดอยู่ใต้ตึกตอนนี้เขาเห่าอ่ะหมายเขาบ้าอะไรครูหมู
เจอเป้าแล้ว
เขาเจอเป้า
Yes! Woohoo!
แต่ว่าที่ใช้เวลานานเนี่ยก็เพราะว่า
Super! Good boy.
เขาเขาหมา ใหม่ใช่ไหมฮะ
Good boy, Safari.
ทักษะในการใช้จมูกนี่ยังน้อยอยู่
Good boy.
อืม
เขาก็มองไปเรื่อยนะวิ่งหาแล้วก็มองไปเหมือนกับเรามอง
Boy. <laughs>
มันไม่เจอ
อ๋อ
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเผื่อเขาเปลี่ยนเปลี่ยนโหมดมาใช้ จมูกมากขึ้นเนี่ย
เออ
Good boy.
นะ จมูกเนี่ยของเขามีประสิทธิภาพกว่าตาเยอะ
ค่ะ
นะครับมีประสิทธิภาพกว่าถ้าเขาเปลี่ยนโหมดมาใช้จมูกเนี่ยมันจะเร็ว
เออนี่นี่นี่เขาเขาวิ่งไปนั้นไปไหนเนี่ยอันนี้ซาฟารี
Safari.
เขาอ๋อเขาเขาเขาดีใจดีใจ
Good boy.
อันนี้นะคะเป็นการเป็น basic ค่ะ การฝึกสุนัขที่ต้องแบบว่า เขารางวัลของเขาคือของเล่นถูกป่ะรางวัลของมนุษย์อาจจะเป็นแบงค์พันก็ได้ แต่ของหมาเป็นของเล่นถูกไหมคะ <laughs>
เพราะเพราะถ้าเผื่อของ ของรางวัลเนี่ยนะมัน มันมันโดนใจอ่ะ
Two times.
เออ
ถ้าเผื่อเป็นแบงค์ยี่สิบเนี่ยโอ้โหการค้นหาก็
เออ โอ้ไม่มีแรง
โอ้ไม่มีแรง
แบงค์ยี่สิบ ไม่มีแรง
I won't do a
แต่
ค่ะ
warm up, I'll just do a
ถ้าเผื่อถ้าเผื่อ
เออ
straight send.
รางวัลเนี่ยที่เราทำให้เขาโอ้โหแบงค์แบงค์พันนะ
เออ
แล้วคุณไม่ต้องสั่งอ่ะบอกผมทีเดียว
เออ
ถ้าเจอไอ้คนนี้นะได้พันหนึ่งเลย
เออ เออนี่โอ้ยหา
โอ้โห
เออหมากับคนก็เหมือนกันแหละ ขอให้มีรางวัลนะคะอ่ะอันนี้นะคะเป็นการฝึกสุนัขกู้ภัยที่เราพยายามนำเสนอว่าต้องทำงานควบคู่กัน ระหว่างคนและสัตว์ก็คือสุนัขใช่ไหมคะ
Good boy.
เป้าหมายคือเราจะช่วยคนที่อาจจะหายไป คนที่อยู่ที่ไหนไม่รู้ คนที่อาจจะอยู่ใต้ดิน
ได้รับบาดเจ็บ
ใต้ซากได้รับบาดเจ็บเออ
ใช่ไหมครับได้รับบาดเจ็บ
เออ
หรือคนงานก่อสร้างซึ่ง
อ๋อ
นะซากตึกที่ที่ พังถล่ม
ค่ะ
ลงมานะครับ
ค่ะ
อ่าหรือคนที่หาของป่า
อา
นักท่องเที่ยวหลงทางในป่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะและนี่คนที่มานี่คือใครคะ นี่ลิลลี่ใช่ไหม อาลิลลี่ ลิลลี่ก็ ลิลลี่เนี่ยก็
คล้ายๆกัน
ก็เป็นคล้ายกันคือว่าเป็นหมาฝึกใหม่ อ่า ลิลลี่เนี่ย อันนี้จะให้ลิลลี่ไปหาใครคะ หาคุณแอนดี้
แอนดี้ฮะแอนดี้เป็นเป้าฮะ
เป็นเป้า โอเค ลิลลี่เป็นหมาฝึกใหม่เหมือนกัน จะดูว่าหมาฝึกใหม่เนี่ยนะคะ เขาจะใช้ความสามารถ อันนี้เขาเขาจะใช้จมูกหรือใช้เสียงอะไรคะเขา
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะดูใช้ตามากกว่า
ค่ะ ใช้ตา
ตอนแรกนะฮะ
เออเออ
แต่นี่ <coughs> ครั้งแรกเนี่ย จะเห็นว่า การฝึกเนี่ยเขาจะใช้ตานะฮะเห็นว่าเป้าหมายวิ่งไปทางไหนและอยู่ที่ไหน
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเผื่อใช้ตาแล้วไม่ดีเขาก็จะต้องเปลี่ยนโหมดมาเป็น
เออ
เป็นจมูก
อ๋อ เขาจะเปลี่ยนโหมดอัตโนมัติของเขาเองเลยใช่ไหม
เขาหาไม่เจอแล้วถึงจะเปลี่ยน
อ๋อ ตอนเนี้ย
ค่อยๆให้ให้มีการเปลี่ยนแปลงไปอ่ะ
อ่า อ่า
ตอนนี้ใช้ตานะ
ใช้ตามองหาเป้าหมายของเขานะ เป้าหมายกำลังไปละ อ่า แน่ เขากำลัง อันนี้กำลังฝึกนะ กำลังฝึกนะ ลิลลี่
ตั้งสมาธินะ
ลิลลี่กำลังตั้งสมาธิ ลิลลี่ตั้งสมาธิอยู่ ลิลลี่ ลิลลี่ตั้งสมาธิ ลิลลี่รอคำสั่งอยู่ ลิลลี่รอคำสั่ง อ่า ลิลลี่กำลังจะไปหาเป้าหมาย เฮ้
นะ เพราะเขารู้ว่าเมื่อเมื่อเขาหาเจอเขาจะได้พันหนึ่งเขาจะได้ของเล่นเพราะฉะนั้น
อ๋อ อ๋อ
คุณไม่ต้องไปสั่งอะไรเขาเพิ่ม
ค่ะ อ๋อ
นี่คือเทคนิคที่เราใช้เรียกว่า positive way
Positive เลยนะคะ
positive เอ่อ positive technique นะฮะ
Positive เทคนิค เราได้ยินเสียงเห่า เห่าเขาละ แสดงว่าเขาเจอเป้าหมายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่นะครับ
อ๋อ นี่ลิลลี่
นั่นก็คือ
ค่ะ
เทคนิคอีกอย่างหนึ่งเฮ้ยถ้าคุณหาไม่เจอนะเย็นนี้ไม่ต้องกินข้าว
Good boy, Lily. Good job.
อื ม
ถ้าเราไปทำอย่างนั้น ถามว่ามันก็ได้
Good job, Lily.
โอ้โห
Come.
ผมกลัวอด
Lily,
เออ
come.
ผมก็อาจจะ
This way.
ต้องทำงาน
Lily, come.
แต่ แต่ว่าอีกอีกวิธี
Yeah.
หนึ่งก็คือเฮ้ย
Lily, come. Good girl.
นะแบงค์พันคุณเอา
Well done, Lily. Good job.
นะก็
ค่ะ
Good job.
มันก็แล้ว แต่
Good job. Wait, wait.
ระหว่างที่เราฝึกลิลลี่กับซาฟารีซึ่งเป็นหมาฝึกใหม่เนี่ย เราจะได้ยินเสียงเห่าของเซียร่าและซาฮาร่าใช่ไหมคะ ที่เขาเห่าอยู่เนี่ย ทำไมเขาถึงเห่าคุณหมูเขาอยากมาฝึกเหรอ
ใช่
เออ
เขาก็บอกว่าเออโอ้ยให้ฉันทำบ้างเถอะ
เออ ฉันเก่งนะ ให้ฉันทำบ้างเออ
Sahara was be the one that's more anxious.
นี่ได้ยินเสียงป่ะ ได้ยินเสียงป่ะ นี่เสียงมาแล้ว เออ มาแล้ว ลิลลี่ ลิลลี่หาเจอแล้ว อืม นี่เขาก็ได้รางวัลไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
Yeah.
อ๋อค่ะ
ทุกครั้งต้องได้นะ
ค่ะ
ไม่ทุกครั้งไปแล้วเราไปหลอกเขาแล้วไม่ให้นะ
เย้ นี่ได้รางวัลแล้ว เออ อ่า ซาฮาร่ามาแล้วค่ะ ซาฮาร่า นี่เดินแบบภาคภูมิใจ ซาฮาร่า ซาฮาร่า อันนี้จะต้องไปหาคนใช่ไหมคะ
อ่ะตอนนี้
อ่า
พื้นที่เนี้ยนะฮะมันมีผู้ประสบภัยอยู่
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราก็อธิบายเขาฟังว่าเออมีมีกี่เป้านะ
Song.
สองเป้าใช่ไหมมี
สองเป้า
Total strangers, never met before.
สองเป้า อ่าแล้วก็ไม่เคยเจอ
เป็นคนแปลกหน้าไม่เคยเจอ
แล้วก็อ่า
เออ
ด้านซ้ายมีสระว่ายน้ำ
ด้านซ้าย มีสระน้ำ
on your left side is a pool
มีทะเลสาบใหญ่ เออ
very cool and comfort
มันล่อใจให้หมากระโดด เออ
But she's
<laughs> and
senior, she knows she's not to go swimming when she's working.
อ๋อ ตอนนี้เขากำลังทำงาน
อ่า
ทั้งๆที่อยากว่ายน้ำ
but only
เออ
only boundary
เออ
uh, hundred meters uh, deep and the fifty or sixty meter wide.
อ่า ค่ะ
Okay, only the other side is คือถ้าเผื่อสุนัขไปทำงานนอกพื้นที่เป้าหมายก็ให้เรียกเขามา
นี่ ค่ะ ค่ะ
คือเราจำเป็นต้องต้องต้องแจ้งชี้แจงว่าพื้นที่เป้าหมายแค่นี้นะ
ค่ะ
คุณไม่ต้องไปหาพื้นที่ที่ที่ไกลกว่านี้ ใช่ไหมฮะถ้าสุนัขเนี่ยได้กลิ่นหรือออกไปก็ให้เรียกเขากลับมา
อืม อืม
เขาให้ให้เขาเรียกกลับมาทำงานในพื้นที่เป้าหมาย
ค่ะ ค่ะ
นะ
อ่ะนี่เขานี่เขากำลังเตรียมแล้วนะนี่เห็นไหมทดสอบลมค่ะนี่ตารู้ละนี่คือการทดสอบลมใช้แป้งเด็กทดสอบลม
ไม่งั้นมันก็จะ
อ๋อ อ่าทดสอบลมเสร็จแล้วนี่เขาทำงานแล้วนะซาร่าเริ่มทำงานแล้วนะ โอ้เขารู้เรื่องจริงนี่อยู่อ๋อนี่เป็นการสั่งใช่ไหมทำไมทำไมถึงต้องทำท่าอย่างเงี้ยคุณหมู
ก็แล้วแต่ใครจะเริ่ม
อ๋อแล้ว
start point ยังไงนะฮะ
สตาร์ทยังไงอ๋อเอาไปละไปละโอ้โหดูเขาแบบว่ากระตือรือร้นมากนะ
อ่า ครับ
อยากทำงานมากเลยอ่ะ เออเขานี่นี่อันนี้ซาฮาร่านะคะซาฮาร่าเป็นเป็นสุนัขกู้ภัยอีกตัวหนึ่งที่ไป
ลมมาทางนี้
ลมมาอ่ะลมมาทางนี้ตอนนี้ลมมาทางซ้ายของเรา
ใช่ไหมฮะ ครับ
อ่า
ถ้า start point เนี่ยแล้วมันก็จะพัดกลิ่นมาทางนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อถ้าเผื่อคุณไปตั้งต้นตรงนู้นเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
มันก็จะได้รับ กลิ่นได้น้อยกว่าการที่คุณ ตั้งต้นจากทางนี้
อ๋อถ้านึกออกแล้วนี่ตาเพิ่งโง่มาหลายชั่วโมงนะคือที่ของที่มันเป็นที่กว้างใหญ่แบบนี้
อ่า
ที่เราใช้แป้งเนี่ยโรยลงไปเนี่ยเพื่อจะทดสอบว่าลมไปทางไหน
ครับ ครับ
คือหมาเนี่ย มันมันรู้อยู่แล้วล่ะ
เขาไม่รู้หรอก
หมาเออ
เขา คนเนี่ยจะต้องจะต้องใช้ทักษะของคนความชำนาญของคนในการกำหนดยุทธวิธี
เออ อ๋อ
ในการค้นหา
ค่ะ
ไม่ใช่มาถึงคุณไปปล่อยตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่หรอกครับ
ปล่อยเปะปะไม่ได้ไม่ทำให้หมาทำงานช้า
มันก็ได้แต่มันเสียเวลา
เสียเวลาอ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย สมมติลมมาทางนี้นะฮะให้เราปล่อยทางนี้เนี่ยแล้วเราเดินเราเดินซิกแซกอย่างนี้
เออ เออ
ถูกไหมฮะเพื่อให้เขาให้ให้ครอบคลุมเมื่อลมมันมา จากทางนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ริมบ่อน้ำเนี่ย
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วคุณ start point เขาก็ได้กลิ่นแล้วเขาเขา
เขาก็จะวิ่งไป
ถ้าเป้าอยู่ทางนี้เขาก็ได้กลิ่นแล้วล่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อาวุธในการทำงานของหมาก็คือจมูกถูกปะ
เนี่ย
กลิ่นใช่ไหมนี่เขาเจอแล้วได้ได้เสียง เร็วมากเลยนะซาร่าเนี่ย
ใช่ใช่
เออ
ก็เห็นไหมฮะเป้ามันอยู่ตรงนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เขาเริ่มจากทางนี้เนี่ยพอเดินเข้าไปปุ๊บ
เขาเริ่มจากตรงนี้แต่เขาก็ปุ๊บ
อืม
เราจะเห็นนะคะว่าการที่เรามีสุนัขกู้ภัยเนี่ยนะคะ มนุษย์นี่แหละค่ะ จะต้องเป็นคนฝึกค่ะ มนุษย์จะต้องร่วมกับสุนัขตลอดเวลา เขาจะต้องเริ่มจากการหาหมามา หมาที่มาใช้เป็นสุนัขกู้ภัยนั้นต้องสั่งมาจากเมืองนอกค่ะ แล้วก็ตัวหนึ่งก็คือราคาแพงเหมือนกัน และคนที่ฝึกเจ้าของเนี่ยก็จะต้องทุ่มเท ทุ่มเททั้งเวลา ทุ่มเททั้งค่าใช้จ่ายส่วนตัวในการฝึก ใช้เวลาตัวหนึ่งไม่ต่ำกว่า สอง ปีกว่าที่จะทำงานได้ แล้วก็ต้องส่งไปฝึกทั่วโลก เพราะว่าการกู้ภัยแผ่นดินไหวภัยพิบัติต่างๆนั้น มันไม่ใช่สถานการณ์ทั่วไปที่สุนัขและคนจะพบได้ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้นำเสนอเรื่องนี้มาตลอดก็คือ เพื่อที่จะให้เราเข้าใจว่าถ้ามีการขอการฝึกสุนัขกู้ภัยนะ อยากจะให้ช่วยกันให้ความร่วมมือค่ะ เพราะว่าไม่แน่ว่าสักวันหนึ่งคนที่ประสบภัยพิบัติ คนที่เป็นเหยื่อที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือนั้นอาจจะเป็นคุณ หรือเป็นญาติพี่น้องของคุณก็ได้ ช่วยกันค่ะ ในโลกนี้ไม่ได้มีแต่มนุษย์ เรามีทั้งสัตว์ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมโลก เราก็ต้องช่วยกันนะคะ สัตว์ช่วยคน มนุษย์ช่วยสัตว์นะคะ เป็นสิ่งที่เราเกื้อกูลกันได้ ใครที่ชอบรายการแบบนี้นะคะ ช่วยกันกด subscribe ติดตามรายการ Pet Talk ด้วยนะคะ หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือน เราจะมาแบบนี้ทุกวันอังคาร สิบแปดนาฬิกาตรงนะคะ ถึงเวลาก็มาติดตามดูกัน และเราก็จะมีคอนเทนต์แบบนี้เนื้อหาแบบนี้มาเรื่อยๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ